กระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสภณรงค์ เจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยหรือวัดตาจีนอาตมาหลวงเกียรติวัดนาโทมิงพ่อพี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรม จากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลา ตีห้าครึ่งถึงตีหกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือสวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าตุงแชง แรงเป็นประชาไตยบ้านเราว่าเช้าๆพบกับคนซอกแซกท่านผู้ฟังต่างไล่หรือว่าคนบ้านเราก็คือคน ตกมาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังต่างไล่ กำลังก้าวไปสู่สภาวะที่ว่าคนซ้ำนิดนึงก็ถือว่าคนตกโปรยไม่มากมายไกลกองแต่ทำให้ พี่น้องเจ้าสวนยางตัดยางไม่ได้เกษตรกรเรานี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟัง ถ้าเป็นเจ้าสวนแต่ตัดยางกินกับ พอคนลงนี่ก็เราก็รู้กันดีว่าธรรมชาติมัน ไม่เอื้ออำนวยขาดรายได้แต่สำหรับพี่น้องที่ปลูกปาล์ม คนตกก็รู้สึกว่าดีปาล์มไม่ตายอย่างโลกไม่แต่ปาล์มนี่ทำขาดโลก ขาดปุ๋ยก็ไม่โลก มันไปได้คนละจริงเรื่องละเรื่องแต่ตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่ก้องใจเสียมาเล่งก่อนเปื่อนนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้อาตมามาเล่งเรื่องหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราจำกันติดอู้ฟังกันเพลินจน <coughs> เป็นสิ่งที่ว่า อุบาสกอุบาสิกาที่พระพุทธศาสนาตามมาเล่งถึงอยู่ พ่อแม่พี่น้องแต่เราบางทีบางท่าน ก็บอกว่าไม่รู้อุบาสกอุบาสิกาไม่รู้อะไรอุบาสกก็คือเป็นผู้ชาย เพศชายทั้งหมดท่านผู้ฟังทั้งหลาย อยู่ในบริษัทซีอุบาสิกาก็คือเป็นผู้หญิงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตรงไหน แต่ก็พระพุทธเจ้าฝากไว้ บริษัทซีก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแต่ปัจจุบันนี้ก็ว่าเริ่มสร้างบริษัทเพื่อภิกษุณี หาได้ยากท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าทำใจกี่บริษัทก็แล้วแต่เราไม่ได้กันมาบริษัทนั้นมันเป็นผู้ยิ่งใหญ่ว่าแต่เรารู้ใน ยุคปัจจุบันนี้ว่าเป็นบริษัทนี่คือผู้ยิ่งใหญ่แต่บริษัทของพระเจ้านี่ตั้งมา2,000 เลือปีเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย โดยจุดจะพอมีบทบาทมาคืออุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้กอบกู้ ก็กอบกู้กัน กับพุทธศาสนามาตลอดพี่น้องที่เรา ได้เรียนได้ศึกษากันมาเรื่องของหลักธรรมหรือว่าของพระพุทธศาสนานี่พ่อแม่พี่น้อง ตามหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาอย่างตำปลือมัง ก็โดยบำรุงพุทธศาสนา พ่อแม่พี่น้องที่เราเป็นมา ก็โยจงนี้ก็โยในพรรษาท่านผู้ฟังทั้งหลายกำลังปลากำลังจำพรรษาแต่ลงเกียรติจำไม่ปิดก็ รู้สึกว่าเป็นตามที่ พ่อแม่พี่น้องก้าวสู่เดือนที่สองของการจำพรรษาเลย พ่อแม่พี่น้องก็ประมาณวันพระ วันพระผ่านมาแล้วกลางคืนกลางเรมกลางคืนกลางเรมก็รู้สึกว่าวันพระเลย พอวันพระแต่ละอาทิตย์นั้นมีครั้งเดียวเดือนหนึ่งอย่างเสียแต่ผู้ฟังทั้งหลาย4 3 12ก็ถือว่าเป็น12วันพระ นั่นคือการเข้าพรรษา พอ12วันพระถ้าเราไปวัดนั้นกี่วันพระ ต้องตามอุบาสกอุบาสิกาเลยพ่อแม่พี่น้องก็เป็นหน้าที่ของท่าน พอเป็นหน้าที่ของท่านปั๊บต้องตามมาไป วัดนั้น กี่ปลาแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องกี่วันปลาแล้ว ทำไมเราตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันก็มีเรื่องที่ใบใจที่เราไปทำบุญพ่อแม่พี่น้อง ทำบุญในทานเป็นเรื่องที่ของพี่น้องเจ้าพุทธเรา ถ้ามาใจลงเกี้ยต้องเร่งเรื่องการทำบุญเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางคนก็วางทำบุญมากบางคนก็ว่าทำบุญน้อยมันอยู่ เตวัดเตว่าไม่แต่ตรงนี้ก็คงจะไม่ใช่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย คงจะเป็นเรื่องที่ว่า เราอยู่เป็นเปลือก็ได้แต่มันเกิดความ ใบอกใบใจ พระพุทธศาสนาเราสอนเรื่องใจพ่อแม่พี่น้องถ้าเราอยู่ตรงไหนรู้สึกว่า มันนี่เบิบใจแต่ว่าไม่ได้ให้ไปวัดเลย ไม่ใจไม่ให้ไปวัดแต่ว่ามันเราอยู่ในจิตในใจก็คือการที่เราทำหน้าที่ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายลงเกียรกันเลยยกว่าหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา เราอย่าตุ้มวัดตุ้มว่าพ่อแม่พี่น้อง วัดเล็กวัดใหญ่วัดที่เราแก่เรื่องเราที่เราอยู่ทุกวัน ตรงนี้เราเป็นส่วนสำคัญตามว่าไปทำไรเพื่อไปทำบุญพ่อแม่พี่น้องตามว่าไปวัดนี่บางคนบางฐานก็มีข้อกังขาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตามล่วงเกียรติมาไล่ๆคนเลยว่าถ้าไม่เบียร์ไปได้ไม่วัด หลวงเกียรติก็ตอบไม่จะต้องคิดไรมากที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายในหลักเกณฑ์ของพระพุทธศาสนาหลักเกณฑ์ของพระสงฆ์ก็ตอบว่า ถ้าโยมมีจิตใจที่อ่อนโยนอ่อนหวาน พ่อแม่พี่น้องจิตใจดี ไม่จำเป็นต้องอย่างเบียร์ หรือว่าจิตใจไม่ดีต้องอย่างเบียร์ไม่ก็ไม่ มันอยู่ที่จิตสำนึกที่เกิดขึ้นในอกเราในใจเราท่านผู้ฟังว่า เราจะเข้าวัดเพื่อจุดประสงค์อะไร ก้าววัดเพื่อพัฒนาตัวเองพัฒนาวัดให้ดีขึ้นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเราไม่จำเป็นต้องอิ้วจันทร์ของกดเขา หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องยังเบียร์สักบาท ก็มาวัดได้ แต่ว่าจิตใจเราบริสุทธิ์เจริญภาวนา สมาธิเดินจงกรม ตรงนั้นก็เป็นข้อวัดปฏิบัติท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือการที่เรามาช่วยเหลือจุนเจือพุทธศาสนาเพื่อจะเป็นผู้ที่พัฒนา ตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาเรายังปราทักเล่มท่านผู้ฟังทั้งหลายเห็นวัดรกตรงนั้นเรามาช่วยทางพระพอหลวง พอผู้ที่อยู่วัดพ่อแม่พี่น้องที่กว้าวผู้ชนียสถานอยู่ของวัด อะไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องที่ก็เรียกว่าพระสงฆ์องค์สามเณรเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผู้ที่บวชมาแล้วกว้าวดูเสนาสนะของพุทธศาสนานี่พ่อแม่พี่น้อง ทำให้ไม่เกิดความแต่ว่าเพื่อโยมได้ไปได้ไกลมาได้กราบได้ไหว้ อย่างมั่นอกมั่นใจตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าว่าศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง อุบาสกอุบาสิกามาไม่ต้องใจอื่นใจต้องยังไม่กวาดสักนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่วันเย็นๆเราเลิกจากงานจากการเลวเราเข้ามาวัดกับว่ายังไม่กวาดสักนิดหนึ่งเรามาช่วยกวาดวัดกันท่านผู้ฟังทั้งหลายเราไม่จำเป็นต้องอย่างเบียเราไม่จำเป็นต้องอย่างปัจจัยพ่อแม่พี่น้องไม่จำเป็นโดยแต่เรามาโดยใจเกิดจากความศรัทธาเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราบ่อยสัจเจแต่พระเจ้าจะจัดไว้ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ว่าเราเข้าใจง่ายลงเพียรตอบไปผ่านในการที่ทำจากวัดประสิทธิชัยตรงนี้ว่า อย่างเบียร์ไม่จำเป็น สำหรับวัดกันเนี่ยได้หรือว่าไม้เบียร์มันจำเป็นสำหรับวัดก็ได้ไม่ก็ได้แล้วแต่เราคิดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า เราเข้ามาเพื่อจุดประสงค์อะไร แต่มันเป็นหน้าที่ของเราสักบาสิกาถ้าบ้านอยู่คือวัดไม่เป็นป่าราวันเย็นๆท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เราว่างจากงานจากการแล้วเข้ามาทำความสะอาด เสนาสนะก็แต่มีอยู่แล้วในวัดในท่านผู้ฟังทั้งหลายในวัดเรามาแล้ว หรือว่าเราไม่เอาอะไรมันก็ได้มาเอ็นไม้กวาดมาเอ็นนำจอบนำพราในวัดพ่อแม่พี่น้องเราช่วยกันตรงนั้นเทศจ้าอยู่พอล่วงทำไม่รอด เราก็ช่วยกันทำพ่อแม่พี่น้องตรงนี้มันเกิดขึ้นจากหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาที่เรามีพลังจิตอันยิ่งใหญ่ท่านผู้ฟังทั้งหลายมีพลังจิตอันยิ่งใหญ่ที่มีความคิดอัน มโหฬารพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟัง ว่าเรามีความคิดความอ่านที่ว่า มโหฬารเพราะว่าเราได้หลายท่านผู้ฟัง เพราะเราเป็นคนที่ว่ามีจิตใจที่สูงส่ง มีจิตใจที่ว่าเราทำหน้าที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ไม่ได้ว่าเราจะเป็นคนที่ต้องต่อสู้กับวัดแต่เพื่อจะให้เป็นสิ่งที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้เป็นสิ่งที่เราต้องเสียให้ตรงนี้ เราไม่ทำให้สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ เสียหายมากมายไกลกองท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทำให้เราต้องเกิดการเศร้าหมอง โดยการที่เรารองรับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทำให้เรารู้ว่ามันปัจจัยหลักคือการเป็นคนดีเป็นตำยากไม่ แต่หน้าที่ของชาวพุทธก็บอกว่า เราทำไรมั่งชาวพุทธเรานี่ทำหมายท่านผู้ฟังทั้งหลายทำจิตใจให้ดีนะให้เกิดความเดียวว่า เป็นสิ่งที่ตอบสนองเราได้ โดยเฉพาะสิ่งที่เราพึงปรารถนาพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่เราเกิดจากความหมายออกไปใจพระพุทธศาสนาเราไม่ได้บังคับนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าเราต้องเป็นคนปันนั้นเราต้องเป็นปันโนปันนี้มันเป็นบังคับได้ท่านผู้ฟังสิ่งที่เราพึงปรารถนาได้ อันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าเราเกิดจากจิตที่เราบริสุทธิ์ อยู่ตรงไหนก็ได้แต่ปกติท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องให้เข้าใจสมกันว่าเราคนดีทำอยู่ในสิ่งที่ดีๆแล้วโดยเฉพาะพุทธศาสนาเรานี่ท่านผู้ฟัง เป็นสิ่งที่เราหยิบยกมาได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราไม่เคยสร้างความเดือดร้อน และคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าของพุทธศาสนาก็เหมือนกันเป็ดเว้นที่เป็นมาธรรมขันธ์ ที่ลงเกียรติยกมันมากมายกงลุยท่านไม่จัดการผู้ฟังทั้งหลายยกแล้วรู้สึกว่าเราเบื่อเพราะมันมากเกินมันหล่นทำให้เราเบื่อไปเลยแต่จริงๆแล้วพระเจ้าบอกว่าข้อไหน บทไหนที่เราชอบมันทัน พ่อแม่พี่น้องเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเป็ดเบิ้ลเสพันมาธรรมขันธ์เรายกมาสักข้อสองข้อที่เราใช้วิถีชีวิตแล้ว มันไม่ขัดใจกับเรา เราทำแล้วมันมีความเจริญรุ่งเรืองตรงนี้ก็สามารถนำหลักธรรมคำสอนไปได้ เราไม่จำเป็นต้องท่องหมดจำได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตรงนี้เป็นเครื่องหมายของคนดีนี่คือการที่ว่าเราเดินไปข้างหน้าแล้วเราพบในสิ่งที่ดีๆมันดวงโชคชะตานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายลงเข้ามาตามลงเคล็ดไล่คนละกันมาแลกมาคุยกันบอกเป็นพี่น้องว่าดวงชะตาเชื่อได้ไหม อาตมาก็บอกว่ามันอยู่ที่ว่าบุคคล จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้มันเป็นส่วนบุคคล ดวงชะตาจะดีไม่ดีมันอยู่ที่ใจท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราเตือนเบือนตาเกรกว่าจะชาวปัญญาพ่อแม่พี่น้องแต่เราไม่จิตใจที่ดีบริสุทธิ์กว้างล่วงเครียดแล้วรู้สึกอบอุ่น เราก็มีบุวันนี้เราดวงดี แต่เกิดมาถึงพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนที่ลงเขียนมาแล้งมาลาวมาถึงไอ้ฐานได้ฟังพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นดวงดีแล้วแต่ว่าเราจะทำต่อไปหน้าที่ว่าเราเตือนเบือนตาเกรกในแต่ละวันในท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าเราโยดหรือในบนดวงดีตลอดวัน แต่ว่าบุญวาสนาอานิสงส์ที่เราสร้างโชคลาภมาในท่านผู้ฟังทั้งหลายนั่นมันเป็นการที่ว่าเราสะสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนไม่ใช่ว่ามาถึงวันนี้ต่อเช้า แต่ว่าถ้าคนไหนที่ว่าก็ตกเบอร์ตกลอตเตอรี่ก็ทำมาดวงดีไหมตรงนั้นเป็นบุญวาสนาท่านผู้ฟังทั้งหลายโชคลาภที่ก็มีกันแล้ว มันเป็นบริวารตอนที่เขาตกฝากกำเนิดเกิดมาพ่อแม่พี่น้องแต่เราบาเกิดมาแล้วตรงนี้ เราสร้างบุญเพื่อทดแทนสิ่งที่ว่ามันเสียไป สร้างบุญแล้วพ่อแม่พี่น้องเราทำบุญไม่จะต้องหวังผลตอบแทนแต่เรา ตอบแทนสิ่งที่เราเสียไปแต่ว่าบุญกับบาปมาลบล้างกันได้ไหมก็ไม่ได้แล้ว พ่อแม่พี่น้องมันเป็นกุศโลบายไหมหรือว่าไม่เป็นกุศโลบายลองคิดกับ ไม่ตอกไม่ยำแต่ว่าให้มันนึกว่าเราทำบุญเพื่อไปลบล้างสิ่งที่ความผิดมันเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน เราทำผิดมาเพื่อทำบุญเป็นสิ่งที่ทดแทนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเดินค่ายมันเคียงเปรียบเสมือนเอาติดตามตัวท่านผู้ฟังทั้งหลาย เอาติดตามตัวเหมือนกันเราไม่สามารถที่ว่าไปอ้าเมาไม่ให้มีไม่ได้นอกจากว่าคนตกปะเนี่ยไม่เงา แต่จริงๆในความไม่เงามันก็มีมันมีแขวง ถ้าได้ออกป่าใดเราก็เงาปลานั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลาย การใช้ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน สิ่งที่เราเป็นโยทุกวัน พระพุทธเจ้าให้เน้นถึงความดี ว่าทำความดีวันนี้ให้ถึงพร้อม ทำความดีให้เป็นสิ่งที่จดจำใครละท่านผู้ฟังทั้งหลายเขาจดจำตัวเราเองที่เกิดขึ้นในการทำถ้าเรารู้สึกมีความบายอกบายใจบายใจเหมือนเตือนเจ้าว่าเนี่ยเป็นพี่น้อง อากาศดียิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบานพอเป็นพี่น้องภายในจิตใจ <coughs> ก็เราเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นสิ่งที่ดีตอบสนองแล้วว่าเราเป็นผู้ที่ดีมี ความสุขในการที่ขึ้นเป็นอยู่ ถ้าว่ามันเกิดบุญไหมพี่น้องก็มันเกิดบุญเราเดินตาเกก็ใบอกใบใจ มีสิ่งได้มากระทบจะไม่ว่าจะเป็นสภาวะจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะ เรื่องการเปลี่ยนแปลง ของโลกใบนี้ของโลกใบนี้จะต้องแล่งตั้งโลกกับท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธศาสนาเราในโยสัวโลกโยตัวโลกแต่ว่ายิดนี่มากมันก็อีกส่วนหนึ่ง อีอิดอีน้อยอีเล็กมันอยู่ที่คนนับถือท่านผู้ฟังทั้งหลาย ประเทศไทยใช้พระพุทธศาสนาโยกันหลายเปอร์เซ็นต์ 97% ท่านลองคิดจำไม่ผิดท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วเราใช้แต่ว่าพระพุทธศาสนาเราช่วยบำรุง กันได้เพราะเราเกิดความศรัทธาพ่อแม่พี่น้องความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาหลักกฎเกณฑ์ที่เป็นความจริง พุทธศาสนาเป็นหลักกฎเกณฑ์ที่เป็นความจริงท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยกตัวอย่างคุณงามความดีที่เราทำมันพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครไม่ทำก็ไม่ได้ ถ้าใครทำก็ได้แล้วความดีที่เราทำนั้นมันไม่เป็นตัวที่ว่าตายท่านผู้ฟังทั้งหลายแม้แต่ว่าจีบร่างกายเราตะไลบุบตะไลไปแล้ว แต่ความดีก็ยังปรากฏถ้าเราเห็นนะพ่อแม่พี่น้องเราแลแต่ความดีที่ปรากฏเห็นชัดเจนคือคำว่าผู้ชนียบุคคล คนที่เขาละไม้ใจชากไปแล้วที่มีส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ของเรานี่พ่อแม่พี่น้อง เราจะเห็นว่าคุณค่าความดีเขา ที่ยอมย่อยสลายไปหลายๆปีหลายพันปีแล้วโดยเฉพาะของพุทธเจ้าพ่อแม่พี่น้อง2,000 เหลือปีเรามาอยู่กับเราเราเกิดมาพ่อแม่พี่น้องพบแล้วในสิ่งที่เราลำลึกนึกถึงของประวัติของพุทธเจ้า ถ้าเราถึงบุคคลที่เราโยแก่ๆพ่อแม่พี่น้องที่สร้างความสำคัญ สร้างผลประโยชน์ ให้กับบ้านกับเมืองเราเราก็เห็นด้วยพอภูมินีบุคคลหลายๆหลายๆการพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ หรือว่าวงศานุวงศ์หรือว่าผู้มี อุปราคุณหรือว่าผู้มีบารมีในบ้านในเมืองเราท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ว่าเป็นปูชนียบุคคลมากมายไกลกองแต่ลองเขียนยกว่าใส่ว่า มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาแต่เราคุณงามความดีทำแล้วไม่ตายท่านผู้ฟังทั้งหลายแม้แต่ร่างกายนั้นย่อยสลายไปแล้วแต่ความดีทำแล้วไม่ตายตรงนี้ก็คือการที่ว่าทำแล้ว คนรุ่นหลังอย่างได้ศึกษาต่อพ่อแม่พี่น้อง จนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ ก็เหมือนกันง่ายๆท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าถ้าไม่มีคนอดีตอย่าคิดไว้มีคนปัจจุบัน พระพุทธเจ้าก็ได้ตั้งไว้ท่ามการพ่อแม่พี่น้อง อดีตการที่ผ่านมาแล้ว ปัจจุบันการที่ว่ากำลัง อยู่และอนาคตการที่ยังมาไม่ถึง ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนพุทธศาสนาลงเกี่ยวกับศึกษาไปในท่านผู้ฟังทั้งหลายมันเกิดความซาบซึ้ง ซาบซึ้งในตัวเราเอง ซาบซึ้งในคนในรอบข้างแต่เราพบเห็นท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอเราพบเห็นซาบซึ้งในคนรอบข้างในตัวเองแล้วเราจะมีความสุขเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืน พอหลักธรรมคำสอนเป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนให้มีความยั่งยืน ให้ยั่งยืนตรงนี้คือใช้ได้ทุกวันท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปเชื่อเรื่องโชคชะตา ลาภบารมีตรงนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ เริ่มสร้าง เริ่มปฏิบัติพ่อแม่พี่น้องล่วงเกียรติเชื่อปนี้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเล่งเรื่องกรรม กรรมบ่แปรยาวๆเป็นท่านผู้ฟังทั้งหลายว่ากรรมคือการกระทำถ้าเราตกจากตรงจากพ่อแม่มาแล้ว เราเริ่มทำคุณงามความดีในเมื่อที่เราจำได้ คุณงามความดีนี่พ่อแม่พี่น้องทำไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดอายุ เราทำตรงนั้นมาพ้นสำฤทธิ์ที่ติดตามมา มันจะได้แต่ใดก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเจ้ายกตัวอย่างใบอย่างชัดเจนเหมือนกัน เราปลูกต้นไม้เช่นใดปลูกผักเช่นใดยอมได้รับสิ่งนั้นเช่นนั้น ไม่ว่าเราปลูกต้นไม้ปลูกต้นม่วงนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เรารู้จักกันดียอมได้กินลูกม่วง แต่ต้องใช้เวลาวันเวลานั้นต่อใดก็เหลียวเทแต่ว่านั้นเป็นหมากเป็นนิดเป็นหมากก็มันเรื่องของพัน เราปลูกผักบุ้งก็ต้องได้กินผักบุ้งท่านผู้ฟังทั้งหลาย การทำบุญรุ่นทานก็เหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง เราทำสิ่งใดมันย่อมจะได้เกิดสิ่งนั้น อย่างปรากฏอย่างชัดเจน ตรงนี้ก็ทำให้เราพระพุทธเจ้าก็เลยเน้นว่า ทำสิ่งบุญใดก็ยอมได้รับบุญนั้น แต่ว่าเราจะมาติดนิสัยในยุคถึงยุคปัจจุบันท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าเราก็เอะมัง ถึง ได้ไหมก็ได้ เพราะว่าแต่ว่าบาตนาบุญของเราต้องย่างกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มาติดตามเราจะถึงเร็วถึงแช่กับเรื่องนั้น แต่ว่าการทำบุญพระพุทธเจ้า ก็ไม่ให้ หวังผลตอบแทนเพราะว่าอะไรล่ะพ่อพี่น้อง ถ้าไม่ได้หวังผลตอบแทนมันไม่ใช่ว่า แต่ถ้าเราหวังผลตอบแทนมันไม่ใช่พ่อพี่น้องเพราะเราขาดการนี้กับสิ่งที่เราทำขาดการนี้ที่เราทำคือเหมือนกับว่าเรารอความหวัง ยกตัวอย่างเราทำบุญอธิษฐานจิตไว้แล้วนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าเราต้องได้โน่นนี่นั่นในการอธิษฐานจิต ไม่ว่าทุกคนทุกท่านบนลงเกียรติเล่งตรงนี้ก็นึกสงทั้งเพศเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าเรากลับกลายไม่ได้ในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตเราก็เลยไม่เชื่อเรื่องบุญ เรื่องวาสนา แต่จริงๆแล้วที่ว่าเราพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องอธิษฐานไร แต่ว่าทำใจบริสุทธิ์ในขณะที่ทำตรงนี้เป็นเรื่องที่ว่าเราต้องเข้าใจ เพราะว่าสิ่งที่เราให้ เราไม่เสียดาย และเราก็ไม่ต้องหวังส่งผมตอบสนองลบมา พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าในยุคปัจจุบันที่เขาเรียกว่ายิ่งทำยิ่งได้ การจ่ายและท่านผู้ฟังทั้งหลายสรุปหัวข้อง่ายๆว่ายิ่งทำยิ่งได้นั้นได้ได้ความใบอกใบใช้ ในเมื่อเราให้ผู้ที่ว่าเขาต้องการ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราให้ในสิ่งในผู้ที่ต้องการ ยอมจะมีความอิ่มเอิบอยู่ในใจ ก็เหมือนเราให้ทานท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อเราไปไหว้สังฆทานกับพระสงฆ์องค์สามเณรที่วัดตามวัดตามว่าที่เราอยู่แก่ๆที่เราเคยศรัทธา ทานรับเลวไปต้นเช้าฉันชั้นเช้า ไปต้นเตียงฉันชั้นเตียงรับของเราทานชั้นเรารู้สึกว่าภูมิอกภูมิใจ พอจานชั้นพอให้พ้นแล้วเรารู้สึกว่าใบอกใบใจ อันขณะที่เราทำบุญ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เราตอนที่นึกถึงบุญที่เราทำเรายังภูมิอกภูมิใจว่าทานมาถึงทานชั้นเลยแต่ว่าเป็นสังฆทานเลยก็ชั้นเลย เราสึกมีความอิ่มอกอิ่มอกอิ่มใจ ถ้ามาตรงนี้มันเกิดความอิ่มเอิบท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไปไหว้ศาสนาก็เหมือนกันทุกๆวัดทุกๆที่ทุกๆอย่าง มันเกิดความภาคภูมิใจ แต่เราต้องมีความพร้อม ตรงนี้กันท่านผู้ฟังทั้งหลาย พุทธศาสนาพระเจ้าสอนให้คนขยัน สอนให้คนเข้าใจรักพ่อแม่พี่น้อง และเราทำบุญอย่างที่ว่าเราไม่ต้องคิดไร คิดแล้วมันเกิดประโยชน์ พ่อแม่พี่น้องทำไม่เกินกำลังของเราอย่างมากทำมากอย่างอิดทำอิดมาไม่เรื่อยก็ทำได้ทำใจพ่อแม่พี่น้อง ทำใจในสิ่งที่เราดีเราพึงปรารถนาคิดดีทำดีก็ยอมไปสู่สถานที่ดีแล้ว แม่นเตือนเปลื่นตาแครก็ชาวล่องเขียนชอบแดงเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าชาวเป็นเรื่องดีของบุคคล สัตว์มนุษย์ บอกได้เลยบุคคลสัตว์มนุษย์ แรงอย่างเด่นไม่ต้องคิดแต่ผู้ฟังทั้งหลาย รุ่งเช้าไม่ว่าวันไหนก็แล้วแต่เป็นเรื่องดี เพราะเรื่องดีตรงนี้เราตื่นแล้วเราไม่ได้คิดไรที่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเราได้บริโภคธรรมะไปก้นเพื่อนเรารู้สึกว่ามันนิ่มเบิบตั้งแต่หัวเช้า ไม่ต้องกินกาแฟ ไม่ต้องกินข้าวแต่กินกำลังใจที่เราได้รับได้ฟังท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฟังแล้วรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ร่างกายโปรดโปร่งสมองโล่งโปร่งใส ตรงนี้ทำให้เรายิ้มเบิบมันว่าเช้านี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย คนที่ตกกิเลสเขาไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต แต่ว่าเรามีความคิดแต่ว่าเราเกิดมาแล้วมีบุญมีวาสนาก็เพราะว่า เราได้ฟังธรรมะนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ธรรมะของหลวงเขียดกับประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบันบางคนบางท่านว่า ไม่ยกบาลีให้มากท่านแต่หลวงเขียดก็บอกว่าบาลี ยกได้เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ากว้างแล้วโยมไม่ค่อยเข้าใจ คนเล่งก็ต้องแปลกุกกุกกักกัก แต่ว่าถ้าเราเล่งภาษาบ้านเรา มนุบาสกบาสิกาโยมแปลไม่ค่อยเข้าใจก็คือคนยิ่งคนใหญ่บ้านเราเนี่ยแต่ช่วยพุทธศาสนา ทำบุญก็ไม่ต้องใจเงินใจทองใจเบี้ยมาก้าววัดไม่ต้องกลัวท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าเราต้องเสียเงินเสียทองเสียเบี้ยอะไรก้าววัดไม่ต้อง ให้ก้าวไปตั้งจิตตั้งใจ ให้ก้าวไปด้วยความตั้งอกตั้งใจ ให้ก้าวไปตั้งความรู้สึกที่ดีก็ได้เร็วท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าวัดไม่ต้องทำไรมากเพียงทำใจให้ผ่องใส ทำใจให้มีความอุดมสมบูรณ์ โพเป็นโภคทรัพย์แล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเราเห็นพี่น้องชาวภาคอีสานชาวภาคเหนือ ก้าวเวลายามก้าวพรรษาท่านผู้ฟังทั้งหลายอยู่ในตวงเทศปฏิการพรรษา เขาจะมาถือศีลภาวนาหรือว่าปฏิบัติ สมาธิได้ก็ว่ากันไป เราก็เราคนไทยไปบ้านเขาท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราก็บอกตัวเราบ้างเล่นกับเพื่อนบ้างว่า หาคนภาคอีสานคนภาคเหนือนี่ก็เอาจริงเอาจังในเรื่องพุทธศาสนา เขาเอาจริงในหลักธรรมคำสอนเขาเอาจริงในการปฏิบัติกับวัดกับวา เราเล่นกันทุกคนคนไทย พ่อแม่พี่น้อง แล้วเราลืมแลตัวเองว่าเราเป็นคนไทยก็ถ้าเราตั้งอกตั้งใจเราเกิดความศรัทธา เราก็ทำได้เหมือนกัน แม้แต่วัดข้างเรือนข้างบ้านเราอีรางนี่ท่านผู้ฟังต่างหลายอย่างปราบเราล่วงรูปร่องรูป เราไปปฏิบัติตามได้ ไปตื้อสิ้นอุโบสถได้ไปตื้อสิ้นหน้าได้ไปตื้อ บำเพ็ญตัวเองได้ภาวนาได้ทั้งปีแต่ว่าเราลืมพ่อแม่พี่น้องเราไปแล่ในสิ่งที่ข้างหน้าที่ก็เรียกว่าอนาคต เราลืมแล่ปัจจุบัน วัดไรไม่ได้อย่างไรก็ช่วยคนละไม้คนละมือกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย อย่าปฏิเสธวัด อย่าปฏิเสธวัดวัดเราไหวคน วัดเราเต่าเต็ดเราสร้างแบบเบียดเดียดก็สวยงาม วัดเราวัดใหญ่ๆเราสร้างแบบใหญ่ๆก็สวยงาม วัดเราไม่ไรเราก็สร้างกับใจก็สวยงาม มันสวยงามดังเพนะท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่เบ่งบานงดงามอยู่แล้วในหลักธรรมคำสอน พระพุทธเจ้าก็เลยได้ตรัสคำนี้ไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ถ้าผู้ใดไม่มีธรรมะผู้นั้นไม่เห็นพระพุทธเจ้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอได้ฟังคำนี้เรารู้สึกว่าช่วงประโยคนี้มันเย็นไปถึงสภาวะในสุอ้วงของหัวใจ ในอ้วงของความรู้สึก พ่อแม่พี่น้อง ทำให้เราเกิดความลึกซึ้งในพุทธศาสนา ทำให้พระพุทธเจ้าห้ามองคุลิมานห้ามฆ่าคนตัดมือตัดนิ้วคน ท่านผู้ฟังทั้งหลายห้ามจะลิ้นซ้ำพี่น้องบูชาไฟ พอได้เลยท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะคำพูด วาจาไม่กี่ประโยค ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจากโทษกลายเป็นคุณได้พ่อแม่พี่น้องตรงนี้น่าคิดถึงเราอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรายุ่งกับงานกับการมากมายกายกองตรงวันปลาเราไม่ว่าง ที่จะไปทำบุญให้ทานวันเสาร์วันอาทิตย์นักขัตฤกษ์ที่เราหยุดงานท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ต้องยิ้วจันเติบเติบ ไม่ต้องยิ้วข้าวตุ้งเต้าเต้า อายิ้วใจไปนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายก้าวไปวัด เราก็ทำหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาดีแล้ว พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราก็บายอกบายใจกับสิ่งที่เราทำไม่ต้องให้มากมายไกลกอง ไม่ต้องให้มีชื่อเสียงที่ดังกังวาน แต่เราทำโดยจิตโดยใจเปรียบเสมือนปลวก สร้างติ้นที่อยู่ เอากันก็ที่ก้อนนี่เม็ดทรายที่เม็ดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแบกจนหน่วยเต้าหน่วยเติบ บุญก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรามีบุญมีวาสนา เราทำมายัง ทุกวันบายอกบายใจ มันเป็นผลกำไรกับชีวิต ทำให้เราชีวิตเราไม่เศร้าหมองพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนั่นแหละคือหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา ที่เราต้องทำกันไป ทำกันทุกวันเกิดเบือนตาแกรก็จะเอาบายอกบายใจในสิ่งที่เราทำพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพอแล้วตรงนี้ก็หมดเวลาแล้วต้องขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการกับหลวงเกียรติวัดนาตรงมิ่งก็ขอเจริญพร
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุก